สวัสดีครับผมอรุณสวัสดิ์ตอนเช้านะครับวันนี้ตรงกับวันที่ 11 พฤศจิกายน 2024 นะครับขณะนี้เวลา 4:25 น.นะครับเดี๋ยวเรามาสรุปผลฟุตบอลพรีเมียร์ลีก ประจำวันที่ 10 11 นะครับผมที่เตะจบไปวันที่ 11 นะครับขึ้นต่อวันที่ 11 เมื่อคืนนี้มีอยู่ 4 คู่นะครับดังต่อไปนี้เลยครับผม แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับเอาชนะเลสเตอร์ไปได้3-0นะครับลุดฟานนิสเตลรอยคุมทีมนัดนี้เป็นนัดสุดท้ายนะครับ แล้วก็ส่งหมายต่อให้กับรูเบน อาโบริมจากโค้ชที่มาจากสปอร์ติ้งลิสบอนนะครับ ลุดฟานนิสเตลรอยนี่ทำผลงานได้ดีนะครับแต่ก็อย่างว่าครับบอลเปลี่ยนโค้ชต้องดูกันยาวๆดังนั้น เชื่อว่าผู้บริหารมองน่าจะ มองในระยะยาวถูกต้องนะส่วนลุดฟานนิสเตลรอยจะอยู่ต่อหรือไม่ก็ ติดตามรับชมกันอีกทีหนึ่งนะครับ Nottingham Forest นะครับเอาชนะ Nottingham Forest ลำดับที่3นะครับเปิดบ้านแพ้กับ นิวคาสเซิลไป1-3นะครับโทษทีนะครับพูดผิดก็ขออภัยนะครับ คู่ต่อไปท่านในคู่พลิกล็อกมโหฬารนะครับม้าขาวอิสวิตนะครับไปเยือนสเปอร์เอาชนะสเปอร์ไปได้1-2นะครับแหมเกิดอะไรขึ้นที่สเปอร์ไม่แน่ใจ แล้วก็คู่พระเอกนะครับคู่ดึก 5 ทุ่มครึ่งเมื่อคืนนี้เชลซีเปิดบ้านเสมอกับอาร์เซนอลเป็น1-1อย่างสุดมันเลยครับ ก็ทำให้ตารางคะแนนเป็นดังต่อไปนี้เลยครับผม ลิเวอร์พูลนะครับ เป็นจ่าฝูงอยู่ในอาทิตย์นี้แล้วก็ก่อน FIFA Day ก็จะเป็นอย่างนี้ไปเปิด FIFA Day 2 อาทิตย์ประมาณวันที่20 กว่า ก็จะเริ่มตารางนี้เลยครับแข่ง 11 ชนะ 9 เสมอ 1 แพ้ 1 นะครับมีอยู่ 23 แต้ม ตามด้วยแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับแข่ง 11 ชนะ 7 เสมอ 2 แพ้ 2 มีอยู่ 23 แต้ม เชลซีนะครับขึ้นมาลำดับที่ 3 นะครับแข่ง 11 ชนะ 5 เสมอ 4 แพ้ 2 มีอยู่ 19 แต้ม ตามด้วยปืนใหญ่อาร์เซนอลนะครับแข่ง 11 ชนะ 4 เสมอ 3 แพ้ 4 มีอยู่ 15 แต้ม นอตติงแฮมฟอเรสต์ครับหล่นจากที่ 3 ลงมาที่ 5 นะครับแข่ง 11 ชนะ 5 เสมอ 4 แพ้ 2 มีอยู่ 19 แต้ม เท่ากับไบรตันนะครับไบรตันที่เก็บแต้มใหญ่เอาชนะแมนซีไปได้ 2-1 นะครับ แข่ง 11 ชนะ 5 เสมอ 4 แพ้ 2 มีอยู่ 19 แต้ม ฟูลแลมนะครับแข่ง 11 ชนะ 5 เสมอ 3 แพ้ 3 มีอยู่ 18 แต้มอันดับที่ 8 นิวคาสเซิลขึ้นมาแล้วครับอันดับที่ 8 ละ แข่ง 11 ชนะ 5 เสมอ 3 แพ้ 3 มีอยู่ 18 แต้ม แอสตันวิลล่าตกลงมา 1 ลำดับนะครับ แข่ง 11 ชนะ 5 เสมอ 3 แพ้ 3 มีอยู่ 18 แต้มสเปอร์ครับ ก็อาทิตย์นี้แพ้มาขาวแบบผิดคาดนะครับไม่งั้นก็นู่นแต้มก็จะไป 19 แต้ม เท่าๆกับไบรตันกับฟอเรสต์นะฮะแข่ง 11 ชนะ 5 เสมอ 1 แพ้ 5 มีอยู่ 16 แต้มเท่ากับเบรนท์ฟอร์ดนะครับแข่ง 11 ชนะ 5 เสมอ 1 แพ้ 5 มีอยู่ 16 แต้มบอร์นมัธนะครับแข่ง 11 ชนะ 4 เสมอ 3 แพ้ 4 มีอยู่ 15 แต้มเท่ากับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับลำดับที่ 13 แข่ง 11 ชนะ 4 เสมอ 3 แพ้ 4 มีอยู่ 15 แต้ม เวสต์แฮมนะครับแข่ง 11 ชนะ 3 เสมอ 3 แพ้ 5 มีอยู่ 12 แต้ม ตามด้วยเลสเตอร์นะครับ แข่ง 11 ชนะ 2 เสมอ 4 แพ้ 5 ล่าสุดก็แพ้แมนยูนะครับมีอยู่ 10 แต้ม ตามด้วยเอฟเวอร์ตันนะครับแข่ง 11 ชนะ 2 เสมอ 4 แพ้ 5 มีอยู่ 10 แต้ม อีสวิตนะครับชนะแล้วฮะทุกทีมมีชนะแล้วฮะทีเนี้ย ตามหาแต้มใหญ่ได้ละก็คือชนะสเปอร์นะครับ 2-1 แข่ง 11 ชนะ 1 เสมอ 5 แพ้ 5 มีอยู่ 18 แต้มคริสตัลพาเลสนะครับแข่ง 11 ชนะ 1 เสมอ 4 แพ้ 6 มีอยู่ 7 แต้มตามด้วยวูฟนะครับแข่ง 11 ชนะ 1 เสมอ 3 แพ้ 7 มีอยู่ 6 แต้มแล้วก็เซาท์แฮมป์ตันอยู่ลำดับสุดท้ายนะครับแข่ง 11 ชนะ 1 เสมอ 1 แพ้ 9 มีอยู่ 4 แต้มนะครับ นี่คือล่าสุดของตารางคะแนนนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเราไปดูโปรแกรมหลัง FIFA Day นะครับ ก็มีใครจะพบกับใครบ้างวันที่เท่าไหร่ตามมาแล้วครับผมตามมา โปรแกรมการแข่งขันหลัง FIFA Day นะครับจะเป็นนัดที่ 12 ของ 38 นัดแล้วครับ ก็จะคิกออฟกันในระหว่างวันที่ 23 ถึง 26 พฤศจิกายนนะครับ 2024 ดังต่อไปนี้เลยครับผม เลสเตอร์นะครับ 19:30 น.ก็คือ 1 ทุ่มตรงนะครับ ตรงกับวันเสาร์ที่ 23 พฤศจิกายนนะครับต้อนรับการมาเยือนของ สิงโตน้ำมันคามนะครับเชลซีนะครับเดอะบลูนะครับเดอะบลู คู่ที่ 2 ก็ 4 ทุ่มฟูแล่มต้อนรับการมาเยือนของหมาป่าวูฟแฮมตัน คู่ที่ 3 เอเวอร์ตันนะครับต้อนรับการมาเยือนของเบรนท์ฟอร์ดเวลาเดียวกันนะครับ 4 ทุ่มตรง อาร์เซนอลนะครับต้อนรับการมาเยือนของฟอเรสต์นะครับนอตติงแฮมฟอเรสต์วันเสาร์ที่ 23 4 ทุ่มตรงเช่นกันนะครับ บอร์นมัธนะครับต้อนรับการมาเยือนของเจ้านกนางนวลนะครับไบรตันนะครับผู้กำลังร้อนแรง 4 ทุ่มเช่นกันนะครับแอสตันวิลล่านะครับต้อนรับการมาเยือนของคริสตัลพาเลสนะครับตรงกับเวลา 22 นาฬิกาเหมือนกันนะนี่คือวันเสาร์ ข้ามมาวันอาทิตย์นะครับแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของสเปอร์โอ้โห <laughs> สเปอร์เพิ่งโดนอิสวินน็อกคาบ้านไปเยือนแมนซี จะคืนฟอร์มเก่งได้ไหมมีคำตอบครับวันอาทิตย์ ตรงกับวันอาทิตย์นะครับเวลาเที่ยงคืนครึ่งนะครับก็วันเสาร์นั่นแหละเที่ยงคืนครึ่ง เซาท์แฮมป์ตันนะครับต้อนรับการมาเยือนของลิเวอร์พูลครับไม่น่ามีปัญหาครับ ไม่แน่ แล้วก็เซาท์แฮมป์ตันก็คงจะมาแบบสวนกลับอะไรประมาณนี้แหละแต่ลิเวอร์พูลเนี่ย ยุคอาร์เนอร์สล็อตเนี่ยกลางเขาดี กลางดีแล้วก็ ช่วยกันขยับช่วยกันขยายอะไรประมาณนี้ แล้วก็เป็นบอลที่ช้านะไม่ใช่เป็นบอลที่รวดเร็วแล้วนะครับทีนี้ของลิเวอร์พูลแต่ว่าเวลาเข้าทำนี่จะรวดเร็ว แต่เวลาครึ่งบอลไปครึ่งบอลมาเนี่ยเขาจะช้าแล้วก็กลางแน่นๆนะครับ คือบอลลักษณะนี้รอโต้กลับนะเหมาะกับเคอร์ติสโจนเคอร์ติสโจนเล่นได้ ฟานไดไม่เหนื่อยโคนาเต้ไม่เหนื่อย บอลยุคนี้คือจะไม่ใช้โรเบิร์ตสันแล้วก็ เทนอาโนคือวิงแบ็กทั้งสองข้างมากเกินไปอะไรประมาณนี้นะครับ ลองดูนะครับ ถ้าความเห็นอย่างไรก็ติดตามรับชมนะครับแอดมินเห็นอย่างนั้นจริง ๆ นะครับ ไปเยือนเซาท์แฮมป์ตันไม่น่าพลาดนะครับ อิปสวิชนะครับ ที่เป็นน็อกสเปอร์คาบ้านมาเดี๋ยวจะน็อกแมนยูอีกหรือเปล่า มีคำตอบครับ 23.30 นะครับ ตรงกับวันอาทิตย์ที่ 24 นะครับนิวคาสเซิลนะครับ เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเวสต์แฮมคือคู่สุดท้ายนะครับ นั่นคือนัดสุดสัปดาห์หลังฟีฟ่าเดย์นะฮะรอติดตามชมนะครับผมไม่นานเกินรอนะครับผมส่วนคลิปที่ 3 ในแอดมินเอาดนตรี cover ผลการแข่งขันของอาทิตย์นี้ไว้ให้ชมด้วยนะครับนะเพื่อเกิดความต่อเนื่องกันรับชมกันได้นะครับสำหรับทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ สวัสดีครับ